Keep it together. That's how to keep this thing.
ยิ่งไลค์ยิ่งเม้นยิ่งชิดใกล้ Great Radio อยากใกล้ชิด คลิก live เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เกรทเรดิโอ เหมือนจะเลยเวลามาประมาณแค่สามนาทีเท่านั้นเองนะคะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เลยเวลาเนาะแต่ว่าเผอิญว่าติดเพลงเมื่อสักครู่นี้ไม่จบสักทีนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วและเราก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่คุณรอคอยกันดีกว่านะคะ กับเรื่องราวที่เราจะได้เจอเจอกับพวกเขาเหล่านี้ส่งเสียงทักทายกันหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้โห เวลามาพร้อมกันนี้มันดูสนุกสนานดีเนาะ <laughs> สวัสดีครับผมมีใครอยู่กับพี่ลิต้าบ้าง
อ่าอยู่กันครบสามคนเลยฮะผมทอมครับ
มนค่ะ
ณเดชน์ครับ
ไว้
อะใครนะ เอาดีๆเจเดี๋ยวตกใจนึกว่าณเดชน์มาอยู่ room thirty-nine ตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ย
จริงๆ ถ้าณเดชน์มาก็ไล่สองคนนั้นออกเลยก็ได้นะ
ว้ายก็ดี
<laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่ลิต้านะคะ กับ Great Radio วิทยุออนไลน์คลื่นแรกของภาคใต้นะจ๊ะที่ไร้หน้าปัดวิทยุในการฟัง แต่ฟังได้เฉพาะโลกโซเชียลออนไลน์เท่านั้น
ค่ะ
จ้า วันนี้เรามาพร้อมกันทั้งสามคนเลย รอบที่แล้วรู้สึกว่าเราเคยสัมภาษณ์แต่ว่าหายไปหนึ่งคนถูกป่ะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมอ่าฮะแต่วันนี้มาพร้อมแล้วก็ครบกันหมดเลย ทั้งสามคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรเอ่ย
อ่าวันนี้มาซิงเกิลใหม่ครับผมซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่สองแล้วครับของอัลบั้มที่สองครับชื่อเพลงว่าความจริงครับ
อ่าฮะ ครับผม อืมนะ เพลงนี้ฟังแล้วน่ารักดีเสียงร้อง
น่ารัก พระเอกใช่ไหม
เสียงร้องของใคร
อ่าเพลงนี้เสียงร้องคือปกติจะได้ยินเสียงผมบ่อยๆแล้ว
อ่า
เนาะ
ก็หรือที่ได้ยังได้ยินเสียงมนบ้างที่ร้องคู่กันกับทอมบ่อยๆ
ใช่
ใช
แต่ว่าเพลง่นี้คืออ่าเป็นพี่แว่นใหญ่ร้องครับ
ใช่ ทำไมถึงเอาแว่นใหญ่มาร้อง
คือ
เขาขอร้อง
<laughs> กะแล้ว
ต้องบอกก่อนว่าคือเพลงเพลงนี้คือพี่แว่นใหญ่เป็นคนเขียนครับ
ค่ะ
แล้วก็เลยเราเชื่อว่าด้วยเพลงที่เขาเขียนเนี่ยเขาน่าจะถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีกว่าเราเขาน่าจะอิน
อ๋อ
อืม
กว่าเพราะมันเป็นมันเป็นช่วง moment ที่เขาเคยเจอมาอะไรแบบนี้ฮะ
อ่าสไตล์ก็เป็นสไตล์เขาด้วยชัดเจนนะคะ
อ๋อ ประมาณว่าอย่างนั้น คือพูดง่ายๆเลยเป็นตัวตนของตัวเองอย่างนั้นนะ
ใช่เลย
ใช่ครับ
<laughs> พี่ก็นึกว่าเขาห่วงเพลงเขา เขาก็เลยขอร้องเอง
จริงๆมันเป็นเพลงออกแนวกึ่งป๊อปร็อกนิดนึงครับค่อนข้างดนตรีมันจะ ไม่ไม่เหมือน เอ่อ
เพลงหน่วง
เพลงหน่วงอะไรอย่างเงี้ยครับคือจะเป็นอย่างของเขามันจะเป็นสไตล์
อืมอืม
อาร์ แอนด์ บี
ใช่ใช่ ออกแนวสบายๆอะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็เลยก็เลยเหมือนกับว่า character ของดนตรีด้วยของของเพลงอาจจะเหมาะกับผมมากกว่าครับ
อืมด้วยความที่เราก็เป็นคนเขียนเองแล้วก็ความรู้สึกก็เป็นของตัวเองประมาณนั้น
ใช่ครับแต่ว่าก็เขียนจริงๆเขียนจากเรื่องจริงของตัวเองด้วยของคนอื่นๆที่เราเคยพบเจอด้วยครับ
อ๋อแล้วความรู้สึกตรงนั้นมันหายไปแล้วยัง
เอ่อ ผมว่ามันก็เป็นเป็น moment เหมือนในไม่รู้มีใครได้ชม เอ็ม วี หรือเปล่าครับ
คือต้องต้องถามก่อนว่าถามว่านี่อ่า moment นั้นยังอยู่ไหมหรือว่านิสัยแบบนั้นยังอยู่ไหมคือที่ชอบส่องพี่
พี่ต้าอาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงไงก็คือไม่อยากถามอยู่ในเรื่องอย่างเดียวเดี๋ยวกลัวจะเครียดกันก็เลยถามออกนอกเรื่องเครียดกว่าอีก
ยังอยู่ครับก็จริงถือว่าจริงๆ moment แบบนี้ใครๆก็เป็นได้นะแล้วเป็นได้บ่อยๆด้วย
เอ้ยบ่อยเอ้ยพี่ต้าไม่เป็นนะไม่นะ
ครับ
<laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นซิงเกิลที่เรียกได้ว่าเป็นซิงเกิลที่สองถูกไหมของอัลบั้มที่สองของพวกเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าฮะเพลงนี้ใช้เวลาเขียนนานไหมอะแว่นใหญ่
ก็แป๊บเดียวครับตอนเขียน
อ๋อเพราะว่ามันออกมาจากเรื่องจริงด้วยมันก็เลยออกมาง่ายๆอ่าฮะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนทำกันเนี่ยนานมาก <laughs> กว่าจะเป็นเพลงออกมาได้เพราะว่าเอ่อผ่านการ
ถ้า
แก้ไข ดนตรีผ่านการคิดกันใช้เวลานานมากว่าจะออกมารูปแบบไหนครับผม
อือหือใช้เวลานานแค่ไหนครับผม
ประมาณ
หลายเดือนเนาะ
หลายเดือนนะประมาณสี่ห้าเดือนได้ครับ
สี่ห้าเดือนนี้ถือว่านานสำหรับเราใช่ไหม
ถือว่านานมากครับเพราะว่าการ
อันนี้เพลงเดียวนะ
เพลงเดียวใช่เพลงนี้เพลงเดียวในการที่แบบว่าเราจะอัด
อืม
ดนตรีปรับดนตรี mix master ออกมาให้ออกมาแบบว่า ได้อย่างใจเราจริงๆเป็นเป็น
อืม
final เนี่ยถือว่านานมากครับผม
อือหือมีคนมาช่วยหรือเปล่าครับ
มีค่ะ
มีเป็นเหมือนเดิมครับเป็นพี่ไก่สุธีครับแล้วก็เป็นอ่า
อ๋อ
พี่อาร์ตเซเว่นซีน
ใช่ครับก็เป็นเป็นเพื่อนๆกันที่คอยมาช่วยดูแล
อือหือ
เรื่องดนตรีครับ
อืมแต่ว่าตอนที่ว่ามันออกมาเป็น final แล้วก็ถือว่าเราพึงพอใจสำหรับตัวนี้
ก็ happy ครับ happy ครับก็ดีกว่าที่เวอร์ชั่นก่อนๆที่เราทำมา
ก็ ค่ะ คือว่า
อ๋อก็คือเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดว่าอย่างนั้น
ใช่ก็ถือว่าดีที่สุดลงตัวที่สุดค่ะ
โอเคอ่ะฮะคิดว่าเพลงนี้น่าจะกินใจคน ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนครับผม
กินใจไหมก็ ถือว่าใช้ได้กับผลตอบรับนะคะก็
อือหือ
รู้สึกว่าคนฟังแล้วเขาก็สามารถลิงก์กับเรื่องราวของตัวเองได้ใครที่เหมือนกับเผลอใจเคยเผลอใจไปแล้วก็ลืมเรื่องราวในอดีตอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
พอมาฟังเพลงนี้เขาก็รู้สึกเอ้ยโดนเนาะยิ่งเอ็ม
อือหือ
วีเขาก็บอกว่า เขาชอบพระเอกกัน
บอกว่า เอ็ม วี บอกว่าบางคนก็บอกว่าเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็มี
ใช่ใช่
อ่าฮะ ทำไมไม่เอาแว่นใหญ่มาเป็นพระเอก เอ็ม วี ไปเลย
ตอนแรกตั้งใจ
อ๋อกลัวมีปัญหาเรื่องยอดวิวอะครับผมก็เลย เอา
นี่ก็โอ้ยพูดซะตรงเชียว
ตอนแรกตอนแรก
ให้กำลังใจกันหน่อยก็ได้แหม
ตอนแรกผมขอขอบอกเอ้ยผมขอเล่นเอง
อ่าแล้วไม่มีใครให้เล่น
ทุกคนยืนยันหนักแน่นว่าอย่าเลย
<laughs> ทุกคนแบบว่าเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าหาพระเอก เอ็ม วี เถอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะวันหลังก็ให้แว่นใหญ่เล่นบ้างให้ทำเล่นบ้างคือเล่นเองบ้างอะไรบ้างก็น่าจะดีนะพี่ว่านะจะได้แบบว่าเป็นอีกมือหนึ่ง moment
มาทีหลังเนี้ยแหละดีแล้ว
ออกมาแบบแป๊บๆพอแล้วครับ
ออกมาแบบแวบๆดีกว่าใช่ไหมเออแล้วยอดวิวตอนนี้เข้าไปอยู่ที่เท่าไหร่แล้วสำหรับความจริง
ประมาณสามล้านกว่าๆครับผม
สามล้านกว่า
โอ้ปล่อยมานานหรือยัง
ปล่อยเมื่อ
อ่าปล่อยเมื่อ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เมื่อ
หึ
ใช่ประมาณเดือนนิดๆได้เดือนกว่า
เดือนนิดๆโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าตอบรับดีมากเลยนะถ้าอย่างนั้น
ครับผม
เนาะ happy ไหมคะทั้งสามคน
happy ครับก็
ๆ ดีครับใช่
ก็รู้สึกว่าดีใจครับที่จริงๆยอดวิวยอดวิวก็ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าแค่คอมเมนต์จากคนที่ฟังแล้วชอบเนี่ยเราก็ดีใจแล้วครับ
อืม อืมอืมหือ
ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงเราหรือว่าอาจจะเพิ่งเคยฟังก็ก็ดีใจครับ
เอา ครับผมแล้วสำหรับแว่นใหญ่นี่เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงแรกที่ร้องหรือเปล่าครับ
เป็นเพลงที่สองครับอัลบั้มที่แล้วมีหนึ่งเพลงเหมือนกันครับ
อ๋อ
อัลบั้มที่แล้วเนี่ยก็เขาก็ให้โอกาสเพลงหนึ่งอัลบั้มนี้ก็ให้โอกาส
ทำไมพี่จำไม่ได้อ่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ยถ้าไม่มาเนี่ยก็คือจะ
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้ร้องแล้วอัลบั้มนะ
อ๋อเราก็เลยต้องทุ่มเทสุดตัวว่างั้นเผื่อเพลง <laughs> อัลบั้มชุดหน้าเราจะได้อีกสักเพลงหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่อัลบั้มนี้คือหลักๆแล้วจริงๆพี่แว่นใหญ่ก็แต่งเนื้อซะส่วนใหญ่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมอ๋อเหรอครับแล้วซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่สองใช่ไหมเรามีแนวโน้มว่าเพลงในอัลบั้มชุดนี้ที่เราวางเอาไว้คิดว่าน่าจะมีสักกี่เพลง
เป็นเป็นน่าจะเป็นหกเพลง
วางไว้
ครับเป็น อี พี อัลบั้มนะฮะน่าจะมีหกเพลงนะฮะ
หกซิงเกิลและอาจจะมี
อือหือ
bonus track เพิ่มให้ด้วยครับ
อื มแล้วคิดว่ากว่ามันจะครบเต็มหกเพลงแล้วก็บวก bonus track ไปเนี่ยน่าจะใช้เวลาอีกสักกี่เดือนกี่ปีครับ
ตอนนี้จริงว่าเสร็จไปเยอะแล้วครับเสร็จไปเหลือแค่ส่วนน้อยในการทำที่เหลือครับเพราะว่าเราทำงานกันล่วงหน้าช่วงที่หายไปก็ทำงานกัน
ใช่ มีการวางแผน
ตุนไว้ก่อนใช่ครับตุนไว้ก่อนเพราะว่าไม่อยากทิ้งช่วงนานเหมือนอัลบั้มที่แล้วที่แบบแต่ละ
ครับผม
ใช่
เพลงนี่ห่างกันนานแล้วอัลบั้ม
ใช่ใช่อืมอืม
อัลบั้มนี้เนี่ยเพลงต่อไปนี่ก็วางไว้แล้วว่าประมาณช่วงเดือน
น่าจะปีหน้าค่ะ
มกราคมครับ
อืมก็ไม่ห่างกันมาก
ก็จะปล่อยเรื่อยๆค่ะ
ครับอืมก็ถือได้ว่าถ้าเวลามันห่างไปมากตอนนี้ศิลปินมันเยอะอะเนาะพอเมื่อไหร่ที่มันห่างกันไปเยอะเขาอาจจะลืมหน้าเราไปเลยก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่
อืมเราก็กลัวตรงนั้นเนาะแต่ว่าพอพูดถึงชื่อ Room สามสิบเก้า ขึ้นมาก็ยังไงก็มีคนจำได้อยู่ดีถูกป่ะ
ค่ะ
อืมแต่ความใกล้ชิดมันอาจจะแบบว่าห่างกันไปนิดนึงต้องมาทำความใกล้ชิดกันใหม่อีก ใช่ป่ะอ่าฮะก็ถือว่าซิงเกิลนี้เอ่อเป็นความพึงพอใจสำหรับการทำงานที่เรียกได้ว่ายาวนานที่สุดสำหรับ Room สามสิบเก้า ที่บอกมาเมื่อสักครู่อะนะคะ แต่ว่ายังไงซะก็ทำให้เราพึงพอใจสำหรับยอดวิว คิดว่าอีกสักประมาณไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะมียอดวิวที่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ถูกต้องไหม
ถูกครับก็ตอนนี้ทุกวันนี้ก็นั่งดูปั่นกันได้ค่อนข้างเยอะครับ
โอเค
ขอบตานี่ดำหมดแล้วนะฮะ
กดเองด้วยหรือเปล่าอะเรา
ปั่นยอดวิวเองครับผม
มีการโทรแบบไปบังคับใครที่ใกล้ตัวหรือว่าเอ้ยกดนะอย่าลืมกดนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ในหมู่บ้านนี่คือนั่งบอกทุกบ้านนะครับให้ช่วยกันดู
จะบ้าเหรอ
เออพี่ก็ว่าอยู่นะปั่นเองอะไรเองนะการทำงานเองจะได้แบบว่า รู้สึกดีเองด้วยหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นเพลงที่น่ารักนะคะเพราะพี่ตาก็ฟังแล้วตั้งแต่วันแรกที่ทาง บี ซี Tero ได้ส่งเพลงมาให้เลยเนาะก็คิดว่าเป็นเพลงเพลงหนึ่งแต่ว่าก็ไม่คุ้นเสียงจริงๆนะยังนั่งฟังอยู่เลยเอ๊ะเอาใครมาร้อง
ใช่
อืมก็คือแบบเอ้ยทำไมไม่ใช่มนอ่ะเอ้ยทำไมไม่ใช่ทอมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออนะมันก็รู้สึกไปอีกหนึ่งรูปแบบของความรู้สึกของเราที่คิดว่า Room สามสิบเก้า น่าจะเป็นทอมกับกับมนซะมากกว่าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกลิ่นอายที่แตกต่างจาก Room สามสิบเก้า นะคะ
อืมค่ะ
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้ทาง Room สามสิบเก้า ฝากซิงเกิลนี้สักหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าการ phone in ถ้าเกิดยาวมากเกินไปเราก็ไม่มีอะไรจะคุยกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันแบบตัวจริงๆตัวเป็นๆที่สถานีน่าจะมีอะไรให้คุยกันเยอะกว่านี้
ได้เลยครับผม
อ่าฮะถ้ายังไง Room สามสิบเก้า ค่ะทั้งสามคนเลยแว่นใหญ่ด้วยนะคะมนด้วยแล้วก็ทอมด้วยค่ะฝากซิงเกิลนี้กันเลยว่าจะฝากว่ายังไงจะขอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหรืออะไรก็ว่ากันไป อ่ะเชิญเลยเชิญเลย
ครับผมก็ยังไงฝากเพลงความจริงนะครับซิงเกิลล่าสุดจากพวกเรา Room thirty-nine สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับทุกช่องทางเลยครับ
ครับ
iTunes Live Music แล้วก็
เค เค Box Deezer Click Play ครับ
ผมก็ที่สำคัญอย่าลืมขอกันมาที่ Great Radio นะครับผมขอกันมาเยอะๆนะครับ
ครับแล้วก็มี
จ้ะ
เอ็ม วี บน YouTube แล้วนะฮะยังไงก็ไปลองดูกันได้นะครับผม
ค่ะสำหรับตารางงานนะคะ ถ้าเกิดว่าพวกเราไปโผล่แถวเอ่อหาดใหญ่แถวภาคใต้อะไรอย่างนี้ก็อยากให้มาเจอกันนะคะ ไปดูได้บน facebook dot com slash room thirty-nine fanpage ค่ะ
โอเคมาโผล่ด้วยนะ <laughs> โอเคได้ขอบคุณมากเลยสำหรับ Room สามสิบเก้า นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายช่วงเบรกนี้กันไปเนาะก่อนจะไปเจอกับผู้ใหญ่ใจดีในช่วงกลางชั่วโมงกับเพลงของพวกเขานี่แหละค่ะเพลงความจริงใครยังไม่ได้ฟังนะเงี้ยหูชัดๆดังๆว่าแว่นใหญ่ร้องเพลงนี้เพราะแค่ไหนเนาะ
ขอบคุณครับ
เย้
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณ Room สามสิบเก้า แล้วก็ขอบคุณ บี ซี Tero ด้วยนะคะที่เลือกเราเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการต้อนรับน้องๆทุกคนด้วยแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งน้องๆน่าจะมานั่งอยู่ในสตูดิโอของ Great Radio ด้วยนะจ๊ะ
ดีครับ
ขอบคุณ Great Radio นะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้กันค่ะสำหรับชาวเกรทความจริงจาก Room สามสิบเก้า ค่ะ
ขอบคุณครับครับ
วันนี้เธอยังเหมือนเดิม สวยงามและสดใส เนิ่นนานแม้จากกันไปด้วยน้ำตา ยังจดจำสายตา เสียงเธอที่อ่อนหวาน ได้ย้อนความทรงจำนั้น ให้หวนมา ยิ่งคิดยิ่งเพ้อไปตามอารมณ์พัดพา เธอคงจะไม่ตั้งใจให้เราได้สบตา แต่ยิ่งเธอยิ้มและทำท่าทีอย่างที่เราคุ้นเคย ฉันยิ่งย้ำและบอกตัวเองไว้ อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป อย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร ต้องหลบไม่มองสายตา ก็รู้ฉันยังอ่อนไหว หากเธอล้ำใจและกลับไปเป็นเหมือนวันเก่า ยิ่งคิดยิ่งเพ้อไปตามอารมณ์พัดพา และเธอคงไม่ตั้งใจที่เราได้สบตา แต่ยิ่งเธอยิ้มและทำท่าทีอย่างที่เราคุ้นเคย ฉันยิ่งย้ำและบอกตัวเองไว้ อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป อย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป ความจริง มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน อย่าลืมว่าความจริง ความจริง ที่เธอทิ้งเราไป อย่าลืมความจริง มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
ยังไงก็ต้องขอฝากสำหรับซิงเกิลนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ นี่แหละค่ะเสียงร้องจากว่านใหญ่ล่ะ เพราะใช่ไหม แล้วก็คิดว่าน่าจะโดนใจสำหรับใครหลายคนที่ชอบลืมด้วยว่าคนคนหนึ่งเคยทำร้ายเราแล้วก็ให้เจ็บขนาดไหน อย่ากลับไปรักเขาอีกเลยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าความเจ็บปวดอาจจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะซิงเกิลความจริงล่าสุดจาก Room สามสิบเก้า ค่ะซิงเกิลที่สองของอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดนี้นะคะก็อยากจะให้คุณคลิกเข้าไปนะคะลองชม เอ็ม วี กันดูนะคะน่ารักมากๆเลยสำหรับเพลงนี้นะคะแล้วก็อย่างที่พวกเขาบอกให้คุณได้ฟังนั่นแหละค่ะพระเอก เอ็ม วี หล่อมาก <laughs> ประมาณนั้นนะอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายช่วงนี้ไปกับเพลงนี้